สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเติม น้ำมันโช้ค ของ RXZ นะครับ ยามาฮ่า เดี๋ยวเริ่มนะครับ แกะจุก ดำๆนี้ออกนะครับ ปัญหาเราคือตัวนี้นะครับ ถอดไม่ได้ ไม่มีหกเหลี่ยมตัวใหญ่ๆนะครับ คือตัวนี้ ตัวน็อตหัวโช้คนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ น็อต เบอร์สิบสี่ พอดีเลยนะครับ แน่นเปี้ย แล้วก็ ตัวเมียอีกสองตัวนะครับ แล้วก็จะขันเข้าหากันนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีหกเหลี่ยมนะครับ ผมว่าเอาไปใช้ได้ ได้ดีเลยแหละ เดี๋ยวล็อกแป๊บนึง เราก็จะจับประมาณนี้นะครับผม จับ ก็ขัน ล็อกให้แน่นนะครับ แน่นแล้วขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ แล้วก็หมุนออกได้เลยครับ มันจะแน่นมากนะครับ ล็อกไม่อยู่ นี่นะครับ ปึ๊บ ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อหกเหลี่ยมครับ มีน็อตอยู่ใช้น็อตนะครับ ไปดูนะครับผม ว้าบ ออกมาแล้วครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ แล้วเราก็เติมน้ำมันไปตามใจชอบเลยครับ อยากนิ่มอยากแข็ง ขอบคุณครับ